ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ อากาศพี่น้องขึ้นฝนก็ตกครับฝนตกลงมาขึ้นถือว่ามันความ ซุ่มความเย็นได้พี่น้องนะครับฝนตกมากก็ดีใจนะครับ นี่ผมก็เลยมาตรวจงัวก่อนครับนี่เป็นงัวที่ผมจับยานมมาพี่น้อง3ตัวนี่แหละครับ นี่แม่ของเพิ่นครับตัวแดงๆนี่ครับ แม่ลูกกำลัง หากันนะครับนี่ครับลูก บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา หลังจากฝนตกมาผมก็บ่ได้ปล่อยได้พี่น้องก็สิเก็บงัวไว้ในคอกก่อนนะครับเพราะว่าให้ หญ้าเพิ่นเจริญเติบโตก็สิตัดให้เพิ่นได้กิน นะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ผมบ่ได้ปล่อยงัวลง นะครับอาศัยว่าตัดหญ้าให้เพิ่นกิน เช้าแลงเช้าแลง บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่เป็นคอกงัวบ้านๆ สายต้นน้ำสายพัฒนา นี่ครับ งัวหน่อยก็ล่อ อยากกินแล้ว นี่ครับ3ตัวนี่แหละครับที่ผมได้จับยานมมา กะช่วงเช้าฝนตก เก็บฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน ฮักงัวหัวใจเกษตรครับการเลี้ยงงัวต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้นะครับบ่ว่าสิเป็น แปลงหญ้าบ่ว่าสิเป็นน้ำเป็นฟางนะครับ สิ่งที่จำเป็นกับงัวเลยอีกอย่างนึงก็คือคอกนะครับ คอกเพิ่นก็ต้องให้แห้งแบบนี้นะครับ คอกต้องได้แห้งได้สะอาดน้ำนะครับมันก็จะได้นอน นะครับถ้าคอกบ่ กล้ามบ่แห้งนะครับเพิ่นก็จะบ่ได้นอนเด้พี่น้องตอนกลางคืนก็สงสารเพิ่น นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ย ตกแห้งอยู่พี่น้องแต่หันบ่โดนครับบ่โดนนะครับก็ถือว่าเป็น เขาก็สิได้ซุ่มหญ้าก็สิได้ซุ่มนะครับ เขามาเอาแต่เช้าฮ้อนแต่เช้าเด้พี่น้อง คล้ายกับเขาสิฝนจะมาอีกเป็นรอบนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าผมก็ได้มาตรวจงัวทุกเช้าแล้วครับเช้าแลงเช้าแลงนะครับดูแลเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ต้องให้ความสำคัญกับงัวเลยครับ ต้องให้ความสำคัญกับงัวครับลูกงัวก็สำคัญ นี่ครับบรรยากาศ ฝากพี่น้อง อยู่แบบนี้นะครับเลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงงัวขอให้เตรียมความพร้อมไว้ได้นะครับกับแปลงหญ้านะครับ เตรียมไว้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ ได้เกี่ยวข้าวกับสถานที่กันหน่อยลงแคบลงนะครับ ข้อดีก็คือปลูกหญ้าไว้แหละครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวไว้ผมว่าดีเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวนี่ครับ ต้องมีการปลูกหญ้าไว้แต่ก่อนผมเคย ไปปล่อยไร่ทุ่งครับไปปล่อยไร่ทุ่งว่า หลายตัว20-30ตัวเนี่ยครับเกือบ40ตัวมันเมื่อยอยู่เด้พี่น้องครับ เพราะแต่ผมได้มา ปรับจากหน้ามาปลูกหญ้านะครับ15ไร่ผมว่ากะ พออยู่ได้ครับกะถือว่าตัดแต่หญ้าให้งัวนะครับมีเวลา ก็ไปทำการทำงานนำก็ดีเด้ครับผมว่าการปรับพัฒนา เพราะว่าเลี้ยงงัวสายพัฒนาอยู่แล้วครับสายต้นน้ำนะครับคอยขยับขยายไป นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา หลังฝนตกช่วงเช้าครับแดดกำลังออกพี่น้องครับ แดดกำลังออกเลยนะครับ